ปัจจุบันเนี่ยถ้าใครจะทำว21เนี่ย นะครับมันจะมีอยู่2ล็อตเท่านั้นคนที่ทำส่งได้5ปีเลยนะครับ5ปีเลยเนี่ย นะครับท่านจะทำวท2เนี่ยปี59ถึง63อันนี้คือชุดที่1นะครับ5ปีชุดที่1เลย หรือถ้าใครทำไม่ทันปี59ถึง63เนี่ยต้องส่งถึงศึกษาธิการจังหวัดเนี่ยภายในวันไหนก็คือวันสิ้นปีการศึกษา ถัดมาก็คือสิ้นปีการศึกษา64นั่นหมายความว่า15พฤษภา65นี้ท่านต้องเสร็จแล้ว ถ้าสิ้นเทอม2เนี่ยใครไม่เสร็จ คุณก็ต้องตัด59ทิ้งละนับใหม่ก็เป็น60 61 62 63 64นะครับแต่เผอิญว่า ไอ้ล็อตที่2เนี่ย60ถึง64เนี่ยมันมีเวลาให้เราเพียงแค่30กันยา65เพราะตอนนี้กกส.กำหนดหลักเกณฑ์มาชัดเจนแล้วว่า วันสุดท้ายที่ทุกท่านจะส่งหลักเกณฑ์เดิมว17หรือว21ก็ตามเนี่ยมันจะสิ้นสุดหลักเกณฑ์เดิมทุกหลักเกณฑ์ณวันที่30กันยา65นะครับฉะนั้นคนที่จะเลือก60 61 62 63 64ท่านจะมีเวลาน้อยหน่อยเมื่อจบปีการศึกษา64ปั๊บท่านก็ต้องทำแค่1เทอมให้เสร็จภายในกันยา แต่ถ้าท่านมีเวลาทำ ล่วงหน้าและทำ59ถึง63แล้วตอนนี้ท่านก็ยังพอมีเวลาอยู่นะครับ โอเคนะครับสำหรับสไลด์นี้ผมให้ดูก่อน ปีนะครับการนับปีอันนี้สำคัญมากนะครับเหมือนที่คุณครูท่านถามไปก่อนหน้านี้ ว่าเอ๊ะบางที ถามคนนี้ก็อาจจะได้อีกคำตอบหนึ่งถามคนนี้ก็เอ๊ะทำไมไม่เหมือนกันผมว่าหลักการมันมีหลักการเดียวกันนะครับมันอยู่แค่ว่าคนที่อธิบายให้เราฟังน่ะเขาจะอธิบายด้วยวิธีไหนหรือว่า อธิบายให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้น ไหมหรืออธิบายแล้วเอ๊ะเราเองก็ยังไม่เข้าใจอาจจะไม่ได้ถามตอบกันมากพอนะครับแต่ยังไงก็ตามผมก็เชื่อว่าคนที่อธิบายหลายๆท่านนะครับ ก็คือพยายามจะโยงเข้ามาหลักเกณฑ์เดียวกันนี่แหละนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายในแบบของผมเดี๋ยวท่านก็ลองทำความเข้าใจแล้วก็ถ้าหาก ยังไม่เข้าใจก็สอบถามได้เลยนะครับ ปีการศึกษานะครับอันแรกเนี่ยปีการศึกษาปัจจุบันเนี่ย ปีที่เกี่ยวข้องนะครับ3ปีที่เกี่ยวข้องเนี่ยในช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับโดยเฉพาะคนเปลี่ยนผ่าน PA ผมยกมา3ปี เริ่มจากปี2562นะครับ2562 ปีการศึกษา62ก็จะเริ่มจาก16ทุกปีการศึกษาจะเริ่มที่วันที่16พฤษภานะครับ อันนี้เป็นหลักเกณฑ์เป็นระเบียบนะครับ ระเบียบของกระทรวงเลยถ้า ท่านไปถามใครแล้วก็บอกว่าเริ่มปีการศึกษาวันไหนก็เปิดเทอมวันที่เท่าไหร่ล่ะก็วันนั้น ให้ยึดวันนี้นะครับ16แล้วก็ชน15พฤษภาปีถัดไป เช่นปีการศึกษา2562ก็เริ่ม16พฤษภา2562สิ้นปีการศึกษา15พฤษภา2563อันนี้คือปีการศึกษา62พอปี63ก็เริ่ม16พฤษภา63ถึง15พฤษภา 64 ปี 64 ที่เรากำลังดำเนินการอยู่นี้นะครับเริ่ม 16 พฤษภา 64 ถึง 15 พฤษภา 65 เป็นแบบนี้ในห้วงเดียวกันตลอด โดยเฉพาะคนที่กรอกล็อกบุ๊กก็จะเห็นว่ากรอกลงไปวันสุดท้ายปั๊บมันจะหมุนรอบเดียวกันนะครับทุกปีจะเป็นวันเดียวกัน นั้นเมื่อมีคำถามหลายๆคนเคยมีคำถามเอ๊ะแล้วปี 63 เราเปิดเรียนวันที่ 1 กรกฎาคม เราจะลงวันที่ 1 หรือลงวันที่ 16 ให้ยึดไปเลยนะครับผมตอบได้เลยว่ายึดวันเดิมครับคือ 16 ส่วนท่านสอนวันที่ 1 ก็ชั่วโมงสอนเกิดวันที่ 1 แต่ชั่วโมงอื่นๆมันก็จะเกิดในห้วงเดิมของเขานะครับจบที่ไม่เกิน 15 พฤษภาอยู่แล้ว แล้วบางคน บางปีเช่นปี 62 ไปอบรม ครูพัฒนาหลักสูตรในว22นะเป็นการอบรมออนไลน์สมมติอบรม 62 ไปอบรมวันที่ 1 เมษาอย่างเงี้ยครับ 1 เมษายน 2563ก็จะมีคำถามว่าเอ๊ะ1 เมษายน 2563 มันคือปีการศึกษาไหนมัน 62 หรือ 63 ท่านก็ต้องมาดูวันสิ้นสุดของแต่ละปีการศึกษานะครับถ้าวันที่อยู่ในห้วงที่ผมว่ามาเนี่ยให้จับเขาไปอยู่ในปีการศึกษานั้นๆอันนี้กรณีที่1นะครับนี่กรณีที่1นะครับปีการศึกษา ทีนี้ ปีงบประมาณ ปีงบประมาณนะครับปีงบประมาณจะเริ่ม1 ตุลา ของทุกปีสิ้นสุด30 กันยาปีถัดไปผมจะพูด2ปีนะครับปีการศึกษาและปีงบประมาณ เดี๋ยวตอนที่ท่านนับคุณสมบัติแล้วมันจะมีหลายท่านที่กระโดดเหลื่อมไปที่ PA นะครับจะได้เข้าใจตรงกัน นะครับ ปีงบประมาณ1 ตุลาถึง30 กันยาเช่น ปัจจุบันณปีนี้นะครับเริ่มนับปีนี้เพราะ PA เริ่มใช้ปีนี้ เราทำ PA นะครับยื่นข้อตกลงต่อท่านผู้อำนวยการเนี่ย1 ตุลา64แต่มันคือปีงบ65ฉะนั้นมันจะบวก1ไปเรื่อยๆนะครับปีงบประมาณ1 ตุลา64ถึง30 กันยา65นี่คือ PA ปี65ปีงบ65รอบที่1ของครูทุกคนทั้งประเทศนี่คือ PA รอบที่1นะครับ ต่อไปปีงบประมาณ66เริ่ม1 ตุลา65ถึง30 กันยา66นี่คือ PA ปีงบ66รอบที่2ของครูทุกคน ใครต้องทำ PA บ้างทำทุกคนนะครับกฎหมายบังคับอันนี้โรงเรียนไหนบอกว่าเธอไม่ต้องทำไม่ต้องทำทำทุกคนนะครับ ยกเว้นครูผู้ช่วยนะในระเบียบคือยกเว้นแต่ในทางปฏิบัติหลายโรงส่วนใหญ่ให้ทำหรือถ้าไม่ทำก็ต้องประเมินจากผลประเมินเข้มเพราะตามว23ต้องเลื่อนขั้นเงินเดือนทุกคนนะครับ ปีงบ67เริ่ม1 ตุลา66ถึง30 กันยา67นี่คือ PA ปี67ปีงบ67นะครับเป็น PA รอบที่3ถ้าใครทำ PA ครบ3รอบแล้วไปเริ่มปีงบ68 1 ตุลา67นี่คือไม่ต้องบวกอะไรละใช้ PA เต็ม3รอบเลย โอเคนะครับ อันนี้คือการ ดูปีต่างๆผมลบให้เผื่อบางคนอยากจะแคปไว้นะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวจะไปลงในเพจให้นะครับ ถ้าดูจากตรงนี้แล้วเนี่ย ผมว่าถ้าท่านมีคำถามเนี่ยจะง่ายมากเลยนะครับให้ยึดนะครับ ยึดปีการศึกษาไว้เดี๋ยวผมจะพานับในสไลด์ถัดไปละ16ชน15นี่คือปีงบประมาณ1ตุลาถึง30กันยาปีการศึกษาขอโทษครับ16พฤษภาถึง15พฤษภาปีถัดไปคือปีการศึกษา1ตุลาถึง30กันยาปีถัดไปนั่นคือปีงบประมาณ ปัจจุบันอยู่ที่ปีงบ65ปัจจุบันอยู่ที่ปีการศึกษา64นะครับณวันที่ผมพูดอยู่นี้นะครับ เราอยู่ที่ปีการศึกษา2564แต่เป็นปีงบประมาณ2565โอเคครับคศ2 9เมษายน62นะครับก็ท่านดูเลยครับท่านเกิดก่อนท่านได้ตำแหน่งก่อน PA ครับท่านได้ตำแหน่งก่อน1ตุลา64ท่านนับเลยนะครับแต่ว่าท่านก็ดำรงตำแหน่งหลัง21เหมือนเดิมฉะนั้น นับว21อย่างเดียวครับนับว21เลย9เมษายน62ท่านนับไป5ปียังไงก็เกินครับ นะครับ62นับไป5ปีก็คือ67นั้นเมื่อนับไปแล้วเนี่ย เกินวันนี้แน่นอนก็หยุดนับครับ นะครับ เกิน5ปีเกินแน่นอนแสดงว่าเราเข้าหลักเกณฑ์ PA ครับเข้าว9ว9ก็คือ1นับไป4ปี2นะครับ ผลประเมิน3รอบ3วินัย เนี่ยฮะว9ก็จะเข้าแค่นี้ นะครับฉะนั้นกรณีนี้ผมนับได้เลยนะครับว9คือนับไป4ปีครับ62นับไป4ปีก็เป็นปีที่1คือ63 64 65 66คุณครูก็จะครบ4ปีวันที่9เมษายน66เอาวันนี้มาขีดเลยครับขีดดูผมทำภาพเพราะว่าจะได้ขีดง่ายนะครับ9เมษายน66นี่คือปี66นะครับ16พฤษภาเปิดเทอม9เมษายน66ผมขีด ลงมาตรงนี้เลย ปึ้งดูนะครับ จะประมาณนี้ นี่คือ9เมษายน66คุณครูเมื่อกี้ก็จะตรงวันนี้พอตรงวันนี้ปั๊บท่านดูเลยครับท่านอยู่ในปีการศึกษาไหนครับเมษา66ปีการศึกษา65เห็นไหมฮะถ้าทำแบบผมก็จะดูง่าย ไม่งั้นท่านก็ต้องไปนั่งจำวันที่นะครับ ก่อน15พฤษภาก็คือยังอยู่ในปีการศึกษาเดิมงั้นถ้าอย่างนี้ก็คือจะตกปี65เอาแล้วปีงบประมาณล่ะปีงบประมาณสีชมพูอ้าวมันอยู่ใน PA รอบที่2แล้วนี่ ถ้ากรณีอย่างนี้ของคุณครูก็คืออยู่ระหว่างปีงบประมาณ นะครับปีงบประมาณรอบที่2ของ PA ก็คือปีงบประมาณ66ปีนั้นไม่คิดท่านก็มาเอา PA ก่อนหน้า1รอบ ก็คือ PA ที่กำลังทำอยู่ตรงนี้นะครับบวกด้วยบ21 2ปีก็ถอยลงไปอีก2บทก็คือวท2ปี62และ63ครับสำหรับคุณครูท่านนี้นะครับ